จิ้งหรีดกับจิ้งโก่งนี้แตกต่างกันยังไงพี่
คือถ้าในตลาดที่เขาค้าขายกันนะครับจริงๆมันจะมีอยู่3สายพันธุ์มันจะมีสดิ้งจะตัวเล็กสุดหรือบางคนจะเรียกจิ้งหรีดขาวอะไรอย่างเงี้ยครับมันแล้วก็ถัดมาตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ตัวสีดำขับเลยเขาจะเรียกจิ้งหรีด จิ้งหรีดจะตัวดำเลยครับแล้วก็ จิ้งโกร่งก็ถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นจิ้งกุ่งถ้าเป็นอีสานก็เป็นอะไรจิ้งโป่มอะไรเงี้ยครับถ้าจำไม่ผิดแต่ที่เขาจะต่างกับที่เขาขุดจากในป่าจากในอันเนี้ยต่างกันนิดหน่อยครับเพราะว่าตัวจิ้งโก่งเองเนี่ยจิ้งโก่งที่เราเลี้ยงเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้แล้วมันสามารถที่จะล้างท้องได้เงี้ยครับซึ่ง ถ้าเป็นจิ้งโกร่งป่าที่เขาขุดมาขายตัวละ2บาท3บาทเนี่ย หนึ่งคือถ้าคนทำไม่เป็นมันจะไม่อร่อยเลยครับมันจะขมมากมันจะมีเศษดินเศษหินอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนถึงคนที่ทำเป็นเอาไส้เอาขี้มันออกก็ตามมันก็จะเหลือแค่เปลือกข้างนอกมันจะไม่มีเนื้อสัมผัสข้างในมันก็จะเหมือนเรากินเปลือกกุ้งเปลือกปูอะไรเงี้ยครับที่ชุบแป้งทอดหรือว่าเอาไปทำน้ำพริกแต่ตัวจิ้งโก่งที่เราเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวใหญ่ไข่เต็มท้องซึ่งถ้าเทียบราคากันเนี่ย จิ้งหรีด คือจิ้งกุ่งป่าหรือจิ้งโก่งป่าอะไรเงี้ยครับมันราคาโดดอยู่แล้วเขานับขายเป็นตัวเลยตัวละ2บาท3บาทอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นจิ้งหรีดถ้าเป็นสดิ้งนะครับราคาปลีกเขาจะอยู่ประมาณ80บาทราคาส่งจะอยู่ประมาณ70อย่างเงี้ยครับจะมี
กิโลกรัมละนะครับ
ใช่ครับต่อกิโลครับแล้วก็ถัดมาขึ้นมาอีกไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นจิ้งหรีดราคาปลีกเขาเท่าที่เคยได้ยินตอนนี้ก็150บาทราคาส่งจะอยู่แค่ประมาณ85ถึง90บาทแค่นั้นส่วนจิ้งโก่งเนี่ยราคาปลีกเนี่ย ตั้งแต่200บาทขึ้นไปต่อกิโลนะครับมีบางคนสมาชิกเราบางคนก็ขายได้โลละ600ถ้าเป็นราคาส่งจะอยู่ตั้งแต่ช่วง150จนถึง170พวกแมลงพวกนี้ครับราคาเขาจะดีดขึ้นในช่วงหน้าหนาวเพราะว่ามันจะผลิตยากมากครับเพราะนั้นเราก็เลยโฟกัสว่าพอเราได้ทุนจากโครงการมาแล้วเนี่ยเราจะมาขยายผลต่อเรื่องอะไรดีเราเคยส่งเสริมชาวบ้านเลี้ยงสดิ้งเลี้ยงตัวเล็กไป แต่ตัวเล็กเรารู้สึกว่ามูลค่าทางการตลาดมันไม่พอที่จะให้เขาทำเป็นอาชีพ หลักได้จริงๆหรืออาชีพเสริมอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยมาจิ้งโก่งเลยมาตัวยากเพราะจิ้งโก่งนี่ถ้าเทียบใน3ตัวนี้จิ้งโก่งเขาจะเป็นลูกคุณหนูสุดครับ
อืม
ราคาเขาถึงแพงนะครับแล้วก็จิ้งหรีดเขาก็จะอึดหน่อยคือจะทน สกปรกแค่ไหนก็อยู่ได้อะไรเงี้ยสดิ้งเขาก็จะแบบ ค่อนข้างไวปราดเปรียวจับยากนิดหน่อยแต่สองตัวหลังเนี่ยที่ราคาถูกเนี่ยครับเขาจะค่อนข้างเลี้ยงง่ายกว่าตัวจิ้งโก่งเราก็เลยเอ้ยถ้าทำแล้วทำตัวยากเลยเพราะถ้าทำตัวยากได้ปุ๊บราคาได้มันอยู่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยครับ เราเริ่มทำตั้งแต่ปี62ครับปี62แล้วก็ปี63ปี64ปีนี้ก็เป็นเข้าปีที่จริงๆมันเป็นคาบเกี่ยวกันมันเป็นคาบเกี่ยวโครงการตอนนี้เข้าปีที่2กว่าเกือบ3ละวิธีการเลี้ยงเนี่ยครับมันก็จะมีตั้งแต่ช่วงของการฟักไข่ ช่วงการฟักไข่เราก็จะอบคล้ายๆไข่ไก่คล้ายๆพวกไข่ไก่แม่ไก่แม่เป็ดอะไรเงี้ยครับอบอุณหภูมิอบให้เขามีความร้อนแล้วก็ความชื้นจนไข่ฟักพอไข่ฟักเสร็จมันจะเข้าช่วงอนุบาลประมาณ2อาทิตย์
ครับ
ช่วงนี้ถ้าดูแลไม่ดีก็มีโอกาสตายได้หน้าร้อนเนี่ยครับมันจะขาดน้ำไม่ได้อาหารต้องป่นละเอียดอะไรเงี้ยใช้อาหารธรรมชาติอาหารเราใช้ทั้งหัวอาหารร่วมกับอาหารธรรมชาติซึ่งอาหารธรรมชาติก็คือพวกใบผักทั้งหลายแหล่แต่ไม่แนะนำให้ไปเอาใบผักจากสถานที่ที่เราไม่รู้แหล่งที่มาที่ไปเพราะเราเคยเจอว่าไปซื้อผักจากตลาดแล้วมาให้แมลงพวกนี้กินตายยกบ่อเลย
ครับ
ครับก็จะให้แซมกันไปแล้วก็พ่นน้ำเช้ากลางวันเย็นช่วงอนุบาลเนี่ยนะครับเพื่อปรับอุณหภูมิให้มันไม่ร้อนแห้งจนเกินไปเขาเป็นแมลงที่หากินตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเราจะทำกิจกรรมอะไรให้เสร็จตั้งแต่กลางวันแล้วกลางคืนเขาก็จะได้ออกมาคือเหมือนกับว่าเตรียมโต๊ะอาหารเขาให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายช่วงอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วตอนเย็นเขาก็จะออกมากินกันจนถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะหายกลับเข้าไปแล้วก็ออกมาอีกทีประมาณตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยครับออกมากินอาหารกันอีกทีหนึ่งเนี่ยครับแมลงพวกนี้จะลอกคราบประมาณ 7-8 ครั้งครับ
ครับ
การลอกคราบครั้งสุดท้ายเพื่อติดปีกเนี่ยตรงเนี้ยจะอันตรายที่สุด พอเขาหายไปข้างล่างถ้าข้างล่างบ่อ มีความชื้นมีการเน่ามีแก๊สอยู่ก้นบ่อ เขาลงไปปุ๊บเขาไม่มีอากาศหายใจเขาก็จะไม่ขึ้นมาอีกเลยก็คือตายนั่นเองนะครับถามว่าเราจะเก็บเกี่ยวเขาตอนไหนคือพอเขาร้องกันระงมบ่อเลย ในบ่อเขาจะเริ่มร้องเขาจะเริ่มสื่อสารกันเราจะเห็นว่าก้นของเขาเริ่มเต่งออกมานอกปีกอะไรเงี้ยครับมันก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวละแต่ก่อนเราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะลองไข่ก่อนเราจะเอาขุยมะพร้าวที่ต้มฆ่าเชื้อเสร็จแล้วแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดให้มีแค่ความชื้นพอใส่ในขันแล้วเอาให้เขามาไข่เขาจะเรียกลองไข่
คือเราต้องเก็บไข่รุ่นต่อไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับเก็บไข่รุ่นต่อไปทีนี้ไข่พวกนี้มันก็มีราคาเขาขายกันอยู่ในตลาดก็ขันละตั้งแต่100ไป50จนถึง 180บ่อเล็กๆบ่อหนึ่งเนี่ยก็ลองได้4ขันจริงๆบางที่เขาจะลองถึง2รอบแต่ผมจะให้สมาชิกผมลองแค่รอบเดียว
อืมครับ
ถัดไปก็คือ พอเราลองเสร็จปุ๊บสมมุติเราลองวันนี้เนี่ยครับอีก2วันเราจะล้างท้องเขาจะเรียกกระบวนการล้างท้องก็คือ จะไม่ให้หัวอาหารเขาละจะเหมือนปลาเหมือนหอยครับเวลาเราซื้อมาเราก็ต้องให้เขาคายดินคายอะไรพวกนี้เนาะอันนี้คือเราจะให้เอาหัวอาหารออกให้หมดเพราะว่าหัวอาหารเนี่ยมันจะทำให้รสชาติมันมีกลิ่นคาวมันไม่อร่อยเงี้ยครับเราก็จะล้างท้องด้วยฟักทอง คือให้เขากินแต่ฟักทองกับน้ำ พวกผักใบเขียวอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ให้กินละเพราะว่าผักใบเขียวถ้าเกิดเขากินเยอะเนี่ย ในท้องเขาจะดำแล้วลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันเป็นขี้มันเป็นนู่นนี่นั่นแต่จริงๆมันก็คือผักที่มันอยู่ ในลำไส้เขาอะไรเงี้ยครับที่นอกเหนือจากไข่เงี้ยครับสัก2วันแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยววิธีถ้าพูดกันสั้นๆก็คือ น็อกน้ำ ก็คือเอามันไปโยนลงน้ำแล้วก็ล้างสัก 2-3 น้ำก่อนที่จะเอาไปต้มให้สุก ต้มสุกเวลาตอนต้มเราก็จะใส่ใบเตยใส่เกลือแล้วแต่ไงครับแล้วก็มาผึ่งลมให้หมาดๆก่อนที่จะคัดคุณภาพแล้วก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ขายซึ่งตอนนี้ ในกลุ่มของเราเนี่ยครับมีประมาณเกือบ200คนนะครับในกลุ่มตามโครงการก็มีบ่ออยู่ในโครงการที่เราดูแลอยู่ประมาณ200บ่อ บ่อประมาณไซส์ประมาณ1.20 เมตรคูณ1.20 เมตร ลึกประมาณ60เซนนะครับรวมขาถ้ารวมขาตู้ด้วยก็ประมาณ80เซนเนี่ยครับ ก็กระจายอยู่ในนั้นแต่ว่าตอนนี้กำลังการผลิตมันยังไม่พอก็คือแค่ออกมาใครคือ
มีออเดอร์มากกว่า
ใช่ถ้าเรารู้ว่าคือถ้าชาวบ้านรู้ว่าบ้านไหนจะเก็บเขาก็จะเริ่มไปจองละ
ครับ
เขาจะเริ่มไปจองไปดูไปอะไรละว่าเอ้ยมีเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วราคานี้อยู่ที่ขนาดไซส์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะมีเรื่องของเกรดเข้ามาแล้วก็เราจะมีเรื่องของตอนนี้เราจะเริ่มมีเรื่องของสติกเกอร์กลุ่มเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอในหมู่บ้านหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงรู้เรื่องกิจกรรมของเราแล้วมันได้ผลผลิตค่อนข้างโอเคแล้วมันคุ้มทุนก็จะมีทั้งคู่แข่งมีทั้ง partner มีทั้งอะไรแล้วก็จะมีตัวสมาชิกเองที่รู้สึกว่า มันเลี้ยงง่ายก็เลยเลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยทำให้คุณภาพมันลดลงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะเริ่มมี rate เรื่อง rate ราคาแล้วก็เรื่องการแบบ ตรวจสอบย้อนกลับเราก็เริ่มอาศัยความแบบเป็น smart farm เข้ามาจับกับเรื่องพวกนี้โดยการนำคือชาวบ้านจะเก่งในเรื่องของการผลิตเพราะฉะนั้น ให้เขาผลิตไปเลยแล้วเราหาเครื่องมือหาอุปกรณ์หาวิธีคิดหาระบบเอามา support เอามาหนุนเสริมให้เขาสามารถผลิตได้ดีขึ้นได้มีประสิทธิภาพมีคุณภาพอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตอนนี้กลุ่มก็เริ่มมีเรื่องของการเก็บเงินสมทบก็คือมีเรื่องของระบบการออมเข้ามา แล้วก็เราก็กลับไปส่งเสริมต้นน้ำอีกทีหนึ่งหมายความว่าตัวจิ้งโก่งเรากินอะไรตัวจิ้งโก่งเรากินหัวอาหารกับกินผักเพราะนั้นเราเลยไปส่งเสริมตัวผัก ว่าอ่ะเรามีต้นคะน้าเม็กซิกันเรามีหม่อนเรามี เขาเรียกอะไรมันสำปะหลังผักบุ้งคือผักทุกอย่างที่เขากินใบตองอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านเอาไปลองปลูกเลย ปลูกเสร็จปุ๊บ จิ้งโก่งกินได้คนกินได้ด้วยหมายความว่า
ได้สองต่อ
ใช่คือถ้าจิ้งโก่งกินแล้วแบบเอ้ยของมันยังเยอะอยู่ก็ไปกินในครอบครัวก็ลดต้นทุนเรื่องค่าอาหารของตัวเองไป แล้วถ้ามันยังเหลืออีกก็เอาไปขายเองก็ได้หรือเอามาส่งขายกลุ่มก็ได้กลุ่มก็ยินดีที่จะรับซื้อ อย่างตอนนี้จิ้งโก่งกลุ่มก็ยินดีจะรับซื้อแต่ยังไม่มีใครขายเข้ากลุ่ม
เพราะไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าขายเองก็คือเขาจะขายเองแล้วก็ส่งเงินสมทบเข้ากลุ่ม
ครับ
เพราะว่ากลุ่มเราจะมีระบบอยู่2แบบให้เขาเลือกเราไม่ได้บังคับคือถ้าใครจะขายเข้ากลุ่ม
ครับ
มันจะมีราคาส่งของกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องส่งเงินสมทบ
ครับ
กลุ่มจะสมทบเงินให้เขาเองซึ่งเงินสมทบพวกนี้ส่วนหนึ่งจะเป็นเงินออมของเขาด้วยครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้คือแบบที่1ส่วนแบบที่2คือถ้าคุณจะไปขายเองคุณไปขายได้เลยคุณจะไปขายเลยโลละ200 300 600อะไรก็แล้วแต่คุณขายได้ แล้วคุณก็ส่งเงินสมทบเข้ามาโลละ30 บาทอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นระบบ การออมระบบการซื้อขายระหว่างกลุ่มและกลุ่มเองก็ ทำการเขาเรียกอะไรซื้อพวกวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงมาจำหน่ายให้สมาชิกเนี่ยครับเพราะว่าพอกลุ่มรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราสามารถซื้อของในล็อตที่มันใหญ่ๆได้ในราคาถูกเนาะเราก็จะได้ราคาส่งเวลาเราซื้อของเยอะๆอะไรเงี้ยครับตรงส่วนนั้นก็จะมีเรื่องของกำไรกับปันผลให้คนซื้ออีกทีหนึ่งเหมือนกันครับ
เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแผ่นน้ำชื่นช่ำสวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาวแสนเลิศราวราวสวรรค์บนดิน
รัก สุดหัวใจ
รัก ไม่มีวันรู้สิ้น
รัก เหนือยิ่งชีวิน
รัก แผ่นดินไทย
รัก สุดหัวใจ
รัก ไม่มีวันรู้สิ้น
รัก เหนือยิ่งชีวิน
รัก แผ่นดินไทย